โอเคนะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ สาม นะครับกับ MIB AND FBF กับช่องหลักนั่นเองนะครับ ซึ่งความเดินตอนที่แล้วเราเล่นทั้งสอง mission นะตั้งแต่ mission แรกนะครับ ที่เราหนีออกจากคุกเนาะนะครับ ก็คือหลังที่มีไอ้ ลูกน้องของไอคาทาลีน่านะได้ทำการลักพาตัวนะผมว่ามันไม่แน่ลักพาตัวหรอกนะผมว่าที่มันแบบมันต้องการตาแก่คนหนึ่งนะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะมันก็เลยแบบพาตาแก่คนนั้นอ่ะพาไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะคุณก็ลองไปดูเนื้อเรื่องกันแล้วกันนะว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ก็วันนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ สาม นะกับมีอาวุธอีกมากมายนะซึ่งผมก็ได้ทำการเสกอาวุธมาไปที่เรียบร้อยนะเพราะว่า ซึ่งภารกิจต่อไปเนี่ยมันอาจจะโหดสักแค่ไหนนะเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ปะตอนเนี้ย คือผมขอแบบเสกรถหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะกูไม่อยากไปปล้นรถชาวบ้านสงสารชาวบ้านเขาเนาะเพราะกูไปปล้นมาหลายคลิปแล้วเนี่ยคือกูแบบ เบื่อแล้วโอ๊ยรำคาญพวกมึงบีบแกเนาะ จะบีดหาทำเหี้ยอะไรเนี่ยรำคาญเว้ย ขออภัยด้วย มึงจะบีดทำไมวะ วะ ขออภัยด้วยผู้ชมโอเคครับซึ่งภารกิจแรกของเราเนี่ยก็น่าจะเป็นภารกิจที่ชื่อว่า L นะ นั่นเองก็คือภารกิจแรกของเรานะครับที่เราต้องไปทำในเมือง Liberty City นะก่อนที่จะมีพี่อย่างอะไรนะ พี่นิโกรนั่นเองนะก็คือพี่นิโครนะครับก็คือจากเกม จี ที เอ สี่ นั่นแหละครับมา นี่จะเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะก็คือหลังที่พี่โค้ดแกไปอยู่ในอะไรนะ น่าจะอยู่ตั้งแต่ไปอยู่ในเมืองที่ชื่อว่า จี ที เอ San มาก่อนนะน่าอยู่ใน San Andreas มาก่อนนะก็เลยแบบแข่งรถกับพี่ ซี เจ ของเรานะก็เลยทำการแพ้ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะเพราะว่า ซี เจ แกเนี่ยคือแกสามารถเอาชนะพี่โค้ดมาได้ไงสุดท้ายเป็นไง แล้วคาทาลีน่าก็ได้ไปอยู่กับกับพี่โค้ดไงนะครับจนกระทั่งเนี่ยแล้วคาทาลีน่าเนี่ยก็เลยทำการเอาอะไรนะ น่าจะเอา น่าจะไม่ผิดครับมันเอา เอาลงรถมาให้ ซี เจ นั่นเองนะครับนั่นแหละครับก็เลยทำให้เหตุการณ์ตั้งแต่ สองพันหนึ่ง หลังที่พี่แกกับคาริคาทาลีน่าเนี่ยได้ทำการเนี่ยไปปล้นธนาคารใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยไอ้คาทาลีน่าแม่งหักหลังกูครับเออเนื้อเรื่องก็จะมีประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมก็ถ้าใครเคยดูตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยน่าจะรู้นะเพราะว่าผมเคยเล่นตั้งแต่เป็น gameplay นะแต่คราวนี้ผมกลับมาอีกรอบนึงโอ้ยรำคาญพวกมึงบีบแกจังวะ เดี๋ยวกูก็ยิงแม่งดิมันไส้มานานละเฮ้ยหลบไปดิพวกสวะเอาเฮ้ยมึงไปต่อยกันทำไมอ่ะ สงสัยอยากเป็นโฟคิงแล้วหรือเปล่าวะถามจริงโอเคอ่ะกูย้ายรถละไปกันเลยนะผู้ชม ไปภารกิจแรกนะครับซึ่งภารกิจอ่านไม่ออกเป็นอังกฤษนะครับ ภาษาเฮียอะไรไม่รู้นะครับ เอ้ยว่าไงไอ้เจ้าโครสแกมาทำงานแกอย่าลืมอ่านตรงนี้ให้ฉันด้วยนะ โอเคมีอะไรเหรอ เอ้ยว่าไงเจ้าโค้ดฉันจะบอกไว้ก่อนนะตัวเองพูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอเคนะ ฉันจะขอให้นายไปเอาไม้เบสบอลไปฟาดไอ้เหี้ยคนหนึ่งให้ฉันหน่อยได้ไหม เพราะว่าไอ้คนนั้นมันขายยาจนทำให้ฉันแบบมันขี้หน้ามันไส้มานานแล้วครับ เอาง่ายๆกูแบบอยากจะโทสะกับมันแล้ว อย่าลืมไปเอาไม้เบสบอลฟาดหัวมันด้วยนะก็คือผมจำได้นะ ตั้งแต่ตั้งแต่ อี พี สามนะ ก็คือภารกิจแรกของเรานะครับ เราต้องไปเอาเลยนะ เดี๋ยว ก็คือภารกิจแรกเนี่ย เราต้องเอาไม้เบสบอลนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งเรามีแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้ แต่ผมน่ะเหรอ ไม่ต้องเอาไม้เบสบอลไปฟาดหัวให้เสียเวลา เฮ้ย เกะกะหลบไปดิเว้ย พวกนี้นี่ แม่ง ขออภัยด้วย มาครับ มา ผมไอ้เหี้ยเพลง ผมเปิดสักไกลขนาดนี้ อ๋อ ไม่ต้องกลัวครับ พอดีผมปิดเพลงละ เออ ผมปิดไอ้รีโอแม่งไปเรียบร้อยแล้ว คงไม่มีเพลงหรอกท่านผู้ชม โอเคครับ ก็สบายใจสบายใจได้เลยนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอน โอเค ไปเลย ซึ่งรถในเกม จี ที เอ ภาคสามนี่น่าจะขับง่ายนะ ในมือถือถ้าเล่นแบบในคอม มันก็น่าจะขับง่ายกว่านี้นะ เพราะว่า จี ที เอ ภาคสามส่วนตัวผมมันขับยากกว่าใน จี ที เอ San อีกนะ จี ที เอ San ใน จี ที เอ Vice City ผมว่ามันก็ปานกลางแต่ จี ที เอ สามมันอาจจะขับแบบหงุดหงิดหน่อยก่อนจะกดปุ่มโดน มา นี่ครับ ก็คือเราต้องไปไปเนี่ย ก็มันจะมีคนมาขายยาตรงนี้ เราก็เอาขับรถชนแม่งไปเลย เป็นไง กูไม่ต้องเอาไม้เบสบอลไปฟาดหัวแม่งหรอก กูอะขับรถชนแม่งไปเลย เป็นไง แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอารถคันนี้นะไปให้กับใครก็ไม่รู้นะ ไปเลย ซึ่งกูก็ไม่ได้ไปดูเนื้อเรื่องผมก็ไม่ได้อินตามเนื้อเรื่องซะด้วยนะ ผมลืมไปหมดแล้วเพราะเพราะผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับกับเกม จี ที เอ สาม ก็คือภารกิจแรกของเรานะครับ เราต้องเอารถคันเนี้ย มันเป็นรถเปิดเปิดประตูเปิดประทูนเนี่ย เอาไปพ่นสีนะครับ โอเคเนาะ โอ้ย แม่งเอ้ย ไปได้ มา เดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมอาจจะกลับมาเล่นเกม จี ที เอ San แบบเต็มตัวก็ได้ใครจะไปรู้ หรือไม่ก็อาจจะกลับมาเล่นเกม Gangstar โอ้ยมึงก็หลบมาชนกูอีก ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนกูละเอามึงยังจะชนกูอีกอ่ะโอเค ซึ่งไม่ไม่แน่ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะเล่นเกม Gangstar ไอ โอ ก็ได้นะ ก็คือ ไอ โอ คืออะไรครับ ก็ ไอรีโอลีนั่นเองนะ มันไม่ใช่ไอโรอีมันเป็น Gangstar อาร์ ไอ โอ อ่ะ มันเป็น Gangstar Rio ไง ใช่ครับผมยังไม่ได้เล่นจบเลยนะ ยังยังเหลือ อี พี หลายเยอะมาก เดี๋ยวผมอาจจะกลับมาเล่นก็ได้ Gangstar หรือไม่ก็อาจจะกลับมาเล่นเกม Gangstar ภาคแรก หรือไม่ก็เกมเกม Gangstar Miami ก็ได้รอดูไปก่อนเนาะเออผมอาจจะกลับมาเล่นก็ได้นะ อาจจะกลับมาเล่นแบบมีเสียงพากย์นะ เพราะว่าผมเมื่อก่อนผมเคยเล่นมาก่อนเนี่ย ไม่เคยแบบพากย์เป็นเสียง gameplay เลยนะ เอาง่ายครับ gameplay ผมไม่ผมเล่นแบบ gameplay ไงแบบไม่ได้พากย์ไง เอาง่าย ผมแบบไม่ได้พากย์ในตอนนั้นเนาะ โอเค ผมต้องเอารถไป ไปไปซ่อมใหม่อีกรอบนึงนะ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าผมทำให้รถมันพังเนี่ย ภารกิจเราอาจจะ fail เอาเนาะ แต่มันก็ไม่ได้บังคับนะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ เพราะว่าพอดีผมไปเศษเงินมาก็เหลือประมาณ ห้าแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมจะเล่นตามเกมเลยก็ได้นะ ซึ่งเงินมันไม่จำเป็นสำหรับผมเลยนะ เอาง่ายครับ ผมสามารถเศษมาใหม่ได้เลยนะครับ ใช่แล้ว ไป โอ้โห พวกนี้เกะกะเหลือเกิน มันเป็นตัวถ่วงกูชัดๆ เดี๋ยวมึงจะโดนกูหรอก มาครับ โอ้ย แล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากับแมงวันสุดกวนส้นตีนตลอดเวลาเลยนะครับ หลบไปดิพวกมึงเนี่ย เกะกะเหลือเกินมึง โอเคครับ เราก็เอารถคันนี้ไปให้อู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ออกจากมาตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ฟุบ นี่เรียบร้อยครับ ก็ได้เงินมาประมาณสี่ สี่พันบาท เออ ถูกแล้วครับ ได้เงินประมาณ สี่พัน ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ กับภารกิจแรกนะ ซึ่งถ้าคุณลองมาดูที่เกม จี ที เอ สาม นะ จี ที เอ สาม กับ จี ที เอ Vice City เมื่อเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราทำ mission อะไรผ่านๆไปเนี่ย เราจะได้เงินใช่ไหม ใช่ครับ จี ที เอ ทั้ง Vice City จี ที เอ สาม เนี่ย คือถ้าเราทำภารกิจ mission ผ่านเนี่ย เราจะได้เงินใช่ไหม แต่ถ้าคุณมาดูที่เกม จี ที เอ San เนี่ยครับ ถ้านานๆทีอ่ะเราอาจจะได้เงินน้อยมากนะ เอาง่ายก่อนเราจะได้เงินมาในแต่ละ mission อ่ะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเราทำ mission อย่างเช่นเป็น mission ของแนวแก๊งสเตอร์ อย่างเช่น Grove Street เนี่ย คือเราจะได้เราเราจะได้อะไรรู้ไหม เราจะได้แต่ความเคารพแค่อย่างเดียวครับ เอาง่ายๆครับ เงินอ่ะเราแทบไม่ได้เลยครับ ได้แต่ความเคารพของแก๊งนั่นเองนะ ไอ้ค่าความเคารพเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ ไอ้ค่าความเคารพเนี่ยคือผมบอกตามตรงว่ามันเป็นค่าที่เราสามารถแบบพาแก๊งเขียวเนี่ยมาช่วยเหลือได้นั่นเองนะ แต่ถ้าค่าความเคารพของเราไม่เพียงพอเนี่ย คือแก๊งเขียวก็จะไม่มาไม่มาแบบมาอยู่ในอยู่ในเป็นแก๊งเราต่อสู้กับตำรวจอะไรประมาณนี้แหละครับ อืม ไอ้ค่าเคารพเมื่อก่อนไม่มีนะในเกม จี ที เอ สาม ทั้ง Vice City ก็ไม่มีนะ เพราะว่าพระพระเอกอย่างเช่นพี่โค้ดแล้วก็อย่างพี่ทอมมี่เนี่ยคือแกแบบ คือแกแบบไม่ได้เป็นแก๊งไง ไม่ได้ไปอยู่เป็นแก๊งเหมือน ซี เจ นะ ซึ่ง ซี เจ อ่ะอาจจะอยู่เป็นแก๊งไง เป็นแก๊ง Grove Street นั่นเองนะ เออ ถ้าใครรู้เนี่ยน่าจะรู้ดีนะ เพราะ ซี เจ แกเป็นอยู่เป็นสมาชิกของแก๊ง Grove Street ไง แล้วก็มีพี่อย่างสวีฟไงที่เป็นหัวหน้าแก๊งอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ คือ อุ้ย เกะกะเนาะ มาขับรถขวางจนกูต้องหลบเนี่ย โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะกูเป็นอมตะแล้วนะครับ ซึ่งกูชน คือมึงจะขับรถชนกูไป กูไม่ตายละ กูบอกเลย ผมเอารถคันไหนดีวะ เอารถคันนี้ก็แล้วกัน มันเป็นรถทหารนะ น่าจะไม่ผิด โอเค มึงก็กดไปสิ เฮ้ย กดช้าเกินมึงอะโอเค เดี๋ยวผมจะไปทำ mission อีก mission หนึ่งก็แล้วกันนะครับ อ่า mission ที่ชื่อว่า L นั่นเองนะครับ mission L ในตำนานของเรานะครับ อีเหี้ย กูเรียกว่า L เนาะ เฮ้ย ใครวะ ใครมันยิงกูวะท่านผู้ชม เฮ้ย เสียงปืนใครอ่ะท่านผู้ชม ใครยิงวะ เฮ้ย กูเปิดมาแม่งก็ ใครมันยิงผมวะเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะ หรือว่าอาจจะเป็นตำรวจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ไปหาเรื่องแก๊งใครใช่ไหมเออภารกิจแรกคือเรายังไม่ได้ไปหาเรื่องใครไงใช่ครับก็เลยแบบแก๊งก็เลยแบบจำหน้าเราไม่ได้เนาะแต่ถ้าเราทำ mission ไปเรื่อยไม่แน่แก๊งมันอาจจะมาแบบมายิงเราก็ได้นะมันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ ผมบอกเลยนะถ้าใครเล่น จี ที เอ สามเนี่ยคือเกมภาคนี้มันเป็นเกมที่แม่งภาคที่โหดที่สุดแล้วคือโดนยิงไม่กี่ทีครับแม่งตายเลยครับเอาง่ายคือคุณต้องรักษาเกราะและเลือดดีๆด้วยเออมันเป็นเกมที่หากำบังยากสุดละ โอเคครับ แล้วก็น่าจะเจอสมาชิกสองคู่หูคนนี้ในตำนานของเรานะครับซึ่งพี่โค้ดแกไม่สามารถพูดได้นะซึ่งเหตุผลของแกเลยที่พูดไม่ได้ก็คือแกเป็นใบ้เนาะ อะไรประมาณนี้นะอ่าแล้วก็ไปดู mission ต่อไปเลย อ่าแล้วก็ฟังมันบทต่อไปเนาะ พอดูดีครับว่า mission ต่อไปจะเป็น mission อะไรนะครับไอ mission นี้ผมรู้แล้วครับว่ามันเป็น mission ที่เราต้องเอาไม้เบสบอลไปฟาดหัวกับไอ ไอมันน่าจะเป็นแก๊งค้ายาหรือเปล่าอันนี้ผมอาจแปลมั่วต้องขออภัยด้วย คือผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้เหมือนกันนะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างไรนะครับ โอเคไปกันเลยนะทุกคนมา ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงสูตรรถแบบรถอมตะด้วยนะเอาง่ายผมไม่ได้ลงสูตรรถอมตะเลยคือรถผมมันมีวันพังไงเอาง่ายครับคือแบบผมไม่ได้ลงไงเอาง่ายครับคือแบบมันจะได้เหมือนกับเกมคลาสสิกหน่อยละกันก็คือเหมือนในอดีตที่ผมเล่นอะแม่งโอ้โหรถพังตลอดเลยแล้วก็จะคือทุกคนคิดว่าเกม จี ที เอ สามมันยากใช่ไหมมันมี mission หนึ่งครับที่เราต้องไปแข่งรถอีเหี้ยยากชิบหายต้องรอดูในอนาคตแน่นอนแม่งยากชิบหายเลยโอเคครับเราต้องภารกิจแรกของเราครับเราต้องไปรับสาวป่ะจะไม่ผิดครับอากดแกดิ โอเคครับ mission แรกของเรานะครับมันจะมีสาวโผล่มาซึ่งน่าจะเป็นแฟนที่เราไปรับในโรงพยาบาลเมื่อกี้นี่เลยนะครับใช่ครับก็คือแฟนของเรานี่ก็ยังเป็นปริศนาไม่แน่นะไอ้แฟนที่เราไปส่งเธอคนนี้อาจจะเป็นแฟนตั้งแต่ตั้งแต่จบใน chapter หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันก็รอดูไปก่อนเนาะเออเดี๋ยวเราจะได้มั่นใจที่หลังว่าไอ้แฟนที่เราไปรับเธอคนนี้คือเธอจะเป็นแฟนที่ถูกไอ้คาทาริน่าแม่งจับเป็นตัวประกันหรือเปล่าหรือมันอาจจะเป็นอีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมก็ลืมไปหมดแล้วนะครับขนาดไล่ดูผมผมไม่ได้ดู จี ที เอ สามมานานแล้วไงเอาง่ายครับผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกไม่ใช่ดิผมไม่ได้เล่นครั้งแรกเดียวแล้วนี่คือผมเคยเล่นตั้งแต่เกมเพย์แล้วแล้วผมก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะใน อี พี หกสิบนะก็ถึง อี พี หกสิบเอ็ดนะโอเคเนาะ ไปกันเลยนะผมบอกตามตรงว่าพวกสวัสดพวกนี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก ค่อยๆขับกันแล้วกันนะครับไอ้พวกสวัสดทั้งหลายหลบไปดิเว้ย เกะกะมึงอะ เดี๋ยวแฟนกูก็มาว่ากูหรอก โอเค แมงวันก็ทำให้กูหงุดหงิดแล้วนะ ไอ้พวกสว่างนี่มันจะหงุดหงิดสักแค่ไหนนะ โอเคครับ เราก็พาเธอคนนี้ไปส่งนะครับ แล้วมันจะมีอีก mission หนึ่งหรือเปล่า ก็คือพาสาวไปส่งแล้วนะครับ ส่งแล้วนะครับ ซึ่งผมว่ามันยังมีต่อนะ เอาง่ายๆครับ มันยังมีต่อ เอ้โจลี่ มันชื่อโจลี่เหรอ ไอไอคนนี้นะ ก็น่าจะเป็นผู้ชายนะ ไอคนนี้นะ ไอโจลี่เหรอ มันชื่อโจลี่นะครับ มันจริงหรือเปล่าวะ ที่มันพูดอะ
You said you were reliable.
เออภารกิจแรกที่มันบอกก็คือ แกเป็นช่างแอร์ในตำนานทุยไม่ใช่ดิ ช่างรถยนต์เออถูกแล้วช่างแอร์ที่ไหนกูอย่างฮามันใช่ที่ไหนวะ ถามจริง โอเคครับ เราก็เสร็จไป mission แรกนะครับ ได้เงินประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราจะไปทำ mission L กันก่อนในในผมจะทำตั้งแต่สี่ mission เลยนะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะทำ mission L ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปทำ mission ของไอเจลลี่แน่นอนนะครับ ไอเจลลี่มันเป็นช่างรถช่างซ่อมรถไง ใช่ครับ แต่เอาไว้ทำที่หลังแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเคลียร์ไอ mission ของไอเจลลี่ไอไอมันไม่ใช่เจลลี่ดิ มันอาจจะเป็นไอ mission L นะ อืมผมว่าไอคนนี้ก็ยังเป็นชื่อผมก็จำไม่ได้ คือขนาดเล่นคือผมเล่นไปแล้วนะเฮ้ยคือผมยังจำไม่ได้เหรอวะ ใช่ไงผมจำไม่ได้เลยนะครับ ว่ามันพูดว่าอะไรของมันก็ไม่รู้นะเออ แมงวันก็ทำให้กูแบบหงุดหงิดแล้วนะเนี่ย โอ้ยไก่ไก่แมงวันไอ้พวกสวักก็ด้วย ขนาดฝนตกแล้วก็ยังมีแมงวันอีกเหรอวะนะโอเคครับมาไว้ทำกันต่อเลยนะครับ ผมจะทำให้ครบประมาณสี่ mission เลยนะ เมื่อก่อนเราทำสอง mission จบไปแบบง่ายๆซะงั้นนะ ผมจะเอาให้มันยาวกว่านี้ โอเค ปะเฮ้ว่าไงแกยังจะมีหน้ามาหามาโหมาหาฉันอีกเหรอวะ ฉันเครียดมาเลยนะตอนเนี้ย ฉันน่ะเจออะไรมาเยอะ ฉันเครียดมากเลยนะ บอกให้กลับบ้านไปดูนมแม่ไป ทุยกูแปลมั่วปะเนี่ย <laughs> สงสัยว่า ไอคนไอคือไอ ไอคนที่ใส่ชุดสูทสีดำอ่ะมันมาบ่นกับเราอะไรสักอย่างนะคือมันบอกว่าให้เราไปที่ร้านขายปืนหรือเปล่านะ มันบอกนะ ซึ่งกูจะไปร้านขายปืนทำเพื่ออะไรครับ กูมีปืนแล้วนี่ กูจะไปทำไมครับ ถามจริง ใช่ครับผมก็งงกับตัวเองเหมือนกัน เออ เออ กูไปตามเนื้อเรื่องเกมหน่อยแล้วแล้วกัน เออ จะได้แมปมาสมกับชื่อเกมแล้วกัน มา ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปซื้อปืนนะครับ ซึ่งปืนมันมีอะไรขายบ้างเนี่ย
Luigi said you'd need a piece, so go round the back of the shop.
เฮ้ เอาปืน หลังร้านเลยเลยนะปืนเนี่ยเราฟรีนะเออ
I left it nine in the yard.
อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เอาดิ โอเคครับ ผมว่าเราน่าจะเอาแล้วมั้ง กูไปดีกว่าวะ เอ้า อะไรของมึงวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราต้องเอาปืนพกมาก่อนหรือเปล่า โอเค มา
You want a license too?
ซึ่งผมก็มีปืนแล้วนี่ สต็อกมันหมดแล้วอ่ะ อ๋อ เราเอาปืนละ เราก็ไปกันเลยนะ เอาตามในเรื่องเกมหน่อยแล้วกันนะ เออ ซึ่ง mission แรกเนี่ยคือเราต้องแบบ เราต้องรีบไปก่อนที่ mission มันจะ fail ครับ ผมบอกเลย mission fail ขึ้นมาเป็นเรื่องเลย เราต้องรีบไปก่อนเลยไอ้เหี้ย ก่อนที่ mission มันจะ fail ครับ คือผมชนแบบเสาไฟฟ้าไม่กี่แป๊บเดียวแม่งโอ้โห แม่งเอ้ยไม่อยากจะพูดอะ คือผมจะขับรถชนเหมือนสไตล์เหมือนเกม Gangstar Vegas เลยก็ได้นะ เกม Gangstar Vegas ผมขับรถชนศัตรูแม่งไม่สนใจเลยเลย โอเค ว่าไงเจ้าแก๊ง น่าจะเป็นแก๊งแก๊งกระทิงแดงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยว่าไงพวกอุ้ยเหี้ย อะไรไอ้พวกเศษสวะ อะไรของมึงล่ะ มึงลุกมาดิเออเป็นไง แล้วก็เจอเกียร์อาร์กูหน่อย เออเป็นไง มามามา เป็นไง มึงลุกมาดิ แล้วจากนั้นมึงก็เจอรถระเบิดกูหน่อยไหม มาดิ มาดิ มึงยิงมาดิ อะไรล่ะ มึงยืนเฉยทำไม เอื้อ ตายซะ เป็นไง เจอปืนพกไปกี่ทีตายเลย สมน้ำหน้ามันครับ โดนโดนรถชนไม่ตายแต่เสือกตายเพราะรถกูไอ้เหี้ยกูอย่างฮาเลยอนาจริงๆ เอาแล้วใครมาส่งข้อความมาเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ คือนี่มันสมัยไหนแล้วตั้งแต่ สองพันหนึ่ง นี่กูยังใช้โทรศัพท์แบบโทรศัพท์ส่งข้อความอีกเหรอวะเนี่ย ถามจริง เออ กูยังแบบใช้ข้อความเสียงอีกเหรอวะ เออ เพราะว่าสมัยนี้คือเขาใช้โทรศัพท์กันแล้วนะ เออ สองพันหนึ่ง มันต้องมีโทรศัพท์แล้วใช่ไหม เพราะว่า สองพันหนึ่ง อาจจะไม่มีโทรศัพท์ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ก็คือพี่โค้ดแกไม่มีตังค์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ โอ้ย เกะกะน้อยพวกเวร หลบไปดิ รำคาญพวกมึงเต็มทนละ โอเค รำคาญทั้งแมงวันแล้วก็ แล้วก็ไอ้พวกสวะในเกมเนี่ยเนี่ย แม่งน่าโมโห โอเคว่าไงพี่เสื้อม่วงของเรานะครับ มันจะมีอะไรมาสั่งอีก
The policeman's ball is being held at
โอเคครับ เราก็ฟังมันบทต่อไปนะ
school hall near the Callahan Bridge.
ซึ่งเราที่เรา ไปจัดการแก๊งไปน่าจะเป็นแก๊ง
They'll be looking for some old school action.
ม่วงนะ
Now, I got girls all over town walking the street.
เดี๋ยวนะไอ้แก๊งม่วง มันมาจากเกม จี ที เอ แซนป่าวะมันไม่ใช่นะอันนั้นมันแก๊ง
Get them to the ball. They'll make a bundle.
บัตลาสแล้วนู่นเออ
Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
บัต ลาสมันใช่แน่นอน บัตลาสนะครับ เออ ไอ้แก๊งบัตลาสหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ มันเป็นแก๊งทีโบหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ โอเค ซึ่ง mission นี้นะจะจะเป็นตอนสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ที่เราต้องไปปราบมันนะครับ โอ้ย ไอ้เหี้ย mission นี้เราต้องแข่งกับเวลาว่ะ น่าจะเป็น mission ที่เราต้องแบบต้องไปส่งผู้สาวเปล่าวะ โอ้ยหลบไปดิ เกะกะ ไอ้พวกสวะ มันน่าโมโหไหมเนี่ย กูจะแข่งกับเวลาเฮ้ย กู เออ อ๋อ mission เนี้ยเราต้องไปส่งสาวนี่ เออ ใช่ครับ ส่งสาวให้กับสถานีตำรวจหรือเปล่า น่าจะจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจ ไปเลย เราก็ต้องส่งตามให้มันเวลาทันด้วย ไปไปไปกูไม่อยู่แล้ว ต้องรีบส่งละ อีเหี้ย ผมสามารถส่งสาวได้หลายคนได้ไหม น่าจะแค่คนเดียวหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ มา อ๋อ เราต้องส่งสาวให้กับสถานีตำรวจ โอ้ย หลบไปดิ ไอ้ควายเอ้ย อย่างน้อยก็ไม่ได้มาหาเรื่องเหมือนตั้งแกะ มันไม่เหมือนเกม จี ที เอ San ก็แล้วกัน ที่แม่งขับรถชน เอ็น พี ซี ไม่กี่แป๊บเดียวแม่งเสือกมาหาเรื่องกูเลยอะเออ ไม่เหมือนเกม จี ที เอ San นะ จี ที เอ San มันแตกต่างกัน โอ้ยหลบไปดิ เฮ้ยเหี้ย แก๊ง กูไปชนไอ้แก๊งอันนั้นไป โอเค ก็ช่างหัวแม่งไปเลย เราต้องแข่งกับเวลาครับ โอ้โห ทำไมสาวหน้าตาแม่งเหมือนกันเลยอะต้องชมดูดิ หน้าตามึงก็เหมือนกันเปียบเลยอะ หรือว่านี่มึงเป็นญาติกับฝาแฝดหรือเปล่าเนี่ย ถามจริง <laughs> ผมอย่างฮาเลยเกมนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวไม่แน่นะครับ มาเลย กูต้องรีบส่งแล้วไอ้เหี้ยเวลาแม่งก็จะหมดแล้วอะเหลืออีกสามนาที ซึ่งถ้าเราส่งเนี่ยเวลามันจะเพิ่มเปล่าวะ น่าจะไม่เพิ่มนะ ผมว่านะ รถคันนี้น่าจะเร็วสุดแล้วสำหรับผมนะ เฮ้ยหรือผมไปส่งสาวแถวนี้ก่อนแล้วกัน มันอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย เออ คือเวลามีเยอะไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเวลาหมดเราต้องรีบด้วย เอาเฮ้ยสาวอยู่ไหน โอ้ย มึงก็รีบขึ้นดิเฮ้ยอีเจ๊ เออ ก่อนจะขึ้นมาอีดอก เสียเวลาตั้งนาน อุ้ยแม่งเอ้ยหลบไปดิ เล่น จี ที เอ San ไม่ใช่ดิเล่น จี ที เอ สาม มันก็ไม่ต่างจากเกม จี ที เอ San ที่กูเล่นเลย แม่งที่มันต้องแข่งกับเวลาเนี่ย โอเค แม่งเอ้ย เสียเวลากูชิบหายเลย มากูรีบไปแล้ว รีบไป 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 รีบไปก่อนที่เวลามันจะหมด หรือเราต้องส่งสาวให้มันเยอะกว่านี้หรือเปล่า หรือเราต้องส่งให้หมดเลยหรือเปล่า เกมมันน่าจะบังคับนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ลืมไปหมดแล้ว อ่ารีบรีบขึ้น มึงรีบขึ้น เวลากูจะหมดแล้วเนี่ย ก่อนที่แม่งจะหมด โอ้ย พวกเศษสวะทั้งหลายมึงอย่าโดนกูนักใช่ไหม หรือว่าเราต้องส่งให้มันครบหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมเล่นไปครั้งหนึ่งมันยังผ่านอยู่ คือไอ้เหี้ย โอ้โหเอ้ย ควย มึงจะตีลังกาหาพ่อมึงเหรอ หรือเราหรือมันไม่จำกัดหรือเปล่าวะ ถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ย คือเราส่งสาวให้กับตำรวจแล้วเนี่ย คือเราสามารถส่งได้หลายเรื่อยนะ เอารถตำรวจกันแล้วกัน มันน่าจะง่ายกว่านี้ ไอ้รถตำรวจเนี่ยคือไม่มีเสียงวิทยุไง เอาง่าย มันจะมีเสียงวออย่างเดียว เออ ที่ผมดูมานะ อ่ะรีบไปเลย โอ้โหเอ้ย รถในเกมนี้มึงก็เกะกะเนาะ พ่อมึงเถอะ กูเสียเวลากับมึงมานานละ โอ้โห คือผมว่าเกมมันน่าจะไม่บังคับนะ ผมว่านะ เฮ้ย สาวมานี่หน่อย เฮ้ย มึงรีบขึ้นรถอีเจ๊ ขึ้นมา เออ ก่อนจะขึ้นไอเวนมัวแต่ทำหาอะไรอยู่ โอเค เคี่ยวรีบไปก่อนเลยก่อนที่เวลาจะหมด อืมไม่หลบใช่ไหมกูชนแม่งไปเลย เป็นไงล่ะ ไม่หลบกูใช่ไหม กูหมั่นไส้มึงมานานแล้ว ไอ้เคี่ยเวลาน่าจะไม่ทันแล้วมั้ง หรือเราต้องเราต้องส่งให้มันเยอะกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย โอเค อ่ะ อันนี้คือเราส่งสาวให้มากที่สุดแล้ว ผมว่านะ คือถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ย คือมันไม่มีข้อจำกัดหรือเปล่า หรือ mission มันจะ fail หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมส่งเยอะมากที่สุดแล้ว มาอีเหี้ยควยเอ้ย ผมว่า mission เราน่าจะ fail หรือเปล่านะครับ คือแบบมันให้กูส่งเยอะเลยขนาดนั้นวะ โอ้โห เวลาก็ไม่ มันก็ไม่มีมากแล้ว อ่า เวลาน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่า mission มันจะ มันจะ fail จริงหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะผ่านก็ได้ ใครจะไปรู้ เพราะผมก็ลืมไปหมดแล้ว โอเค ดูดิผ่านไหม นั่นไงกูว่าแล้วผ่าน โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่ให้กูส่งหมดอะอย่างน้อยผมส่งไปประมาณห้าคนก็ได้เงินประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ โอเคเนาะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ mission ที่ชื่อว่า L นั่นเองนะครับ ที่เราต้องเอาสาวเนี่ย สาวๆสวยๆเนี่ยไปส่งสถานีตำรวจเนาะ ผมก็ไม่ทราบสาเหตุว่าที่มันส่งเพราะอะไรนะ น่าจะเอาไปล่อตำรวจหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ในเรื่องเกม จี ที เอ สาม ก็ลองไปหาคลิป spoil เอากันแล้วกันเนาะ โอเคเนาะ ก็คลิปเนี้ยเราก็จบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้า แต่ก่อนอื่นนะ กูขอ save ก่อน เพราะอะไรหรอ เพราะว่าคือกูต้อง save ด้วย เพราะว่าเราอยู่ในเมืองนี่ไงเมือง Liberty City น่ะ คือเราต้อง save ตลอดเวลาด้วย โอเค เราต้อง save ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าถ้าเกม จี ที เอ สาม ผมเล่นจบ mission นั้นน่ะ คือผมอาจจะมารีวิวร้านปืนก็ได้ เหมือนกับพี่คิด วาย ที ดี นั่นแหละครับ หรือไม่ก็อาจจะไปเล่นเกม จี ที เอ Vice City ก่อนก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะ ผมอาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือว่าอาจจะ คือผมก็เคยเล่น จี ที เอ สาม จี ที เอ Vice City ใน Definitive แล้วก็ จี ที เอ San ใน Definitive นะ ในแบบแบบ Definitive ว่าจับเป็น พี ซี อ่ะ เออ แต่ว่าผมเล่นแบบในมือถือกันแล้วกันเนาะ อืม โอเค แล้วก็ save กันเลยนะครับ ซึ่งผมบอกตามตรงเรา save ด้านบนสุด กดเย็ดไป กดโอเคไป อ่า ก็เสร็จไปแล้วนะกับ mission แรกของเรานะครับ ก็ mission ที่ชื่อว่า mission L อีเหี้ย mission L อย่างฮาเลย อีเหี้ย โอเคนะ ก็จบไปแล้วนะ ผมจบแค่นี้ก็แล้วกัน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย